สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลักข้ามโขง เรื่องเล่าสองฝั่งโขงนะครับ ข่าวลือแนวความคิด ว่าจะเลิกใช้เงินบาท ลาวจะเลิกใช้เงินบาท หนุ่มไทยสูงวัยตกใจครับ เพราะว่าจีบสาวลาวก็ต้องใช้เงินบาทโอนไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือครับ เป็นไปบ่ได้นะครับ ในโซเชียลต่างๆ ลงไปว่า ลาวจะเลิกใช้เงินบาทไทย เป็นไปบ่ได้ดอกอ้ายนะ ข้ามไปได้คือเก่าครับ เพราะว่าประมาณปลายเดือนนี้สิมีหนุ่มไทยข้ามไปหาสาวลาวครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เอาเงินบาทเข้าไปเลย บ่ต้องแลกเงินกีบหลายนะครับ เพราะว่าแลกนำตลาดนี่ก็สิได้ 1,000 ต่อ 700,000 กว่ากีบนะครับ บ่ต้องแลกหลาย แลกเฉพาะพอใช้ เพราะหยังวะติครับ เพราะว่าผมเคยไปแล้ว ยามแลกคืนมันแลกยากครับ แม่ค้าต้องการเงินบาทไทยที่สุด ตราบใดแม่ค้าที่ซื้อของไทยไปขาย ก็ต้องเอาเงินบาทครับ บ่ว่างานแต่งดองงานหยังเนี่ย ผมที่ได้แล้วมาขนาด 2-3 เดือนที่แล้ว เขาบ่เอาเงินกีบซื้องัวเลยครับ ส่วนหลายก็เอาเงินบาทซื้องัวซื้อแบ้นะครับนะ ซื้อสัตว์เลี้ยงใหญ่ๆ เขาเอาเงินบาท คิดเป็นเงินบาทครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสูงวัยจะเข้าไปจีบสาวลาวในหมู่บ้านต่างๆ พกเงินบาทไปแบบสบายใจได้ครับ ผมแนะนำบ่ต้องแลกร้านแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยนะ ไปแลกนำแม่ค้าในตลาดครับ จะได้หลายกว่ากันเยอะนะครับนะ ถ้าไปเที่ยวชนบทลาวแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข่าวลือว่าสิเลิกใช้เงินบาทเป็นไปบ่ได้นะครับ ไปซื้อเครื่องซื้อของแคมทางนี่ครับนี่ พวกหมากไม้นี่ แลกบ่ใช้เงินกีบก็ได้ครับ ใช้เงินบาทเขาแฮงมัก คันบ่ว่าบ่ย้านเสียเปรียบไอ้การแลกเปลี่ยนเงินตราครับ บ่ย้านเสียเปรียบค่าเรทอะ ค่าเรทเงินแต่ละมื้อมันขึ้นลงบ่ส่ำกัน เพราะฉะนั้นแลกเงินกีบเทื่อละน้อยๆ ครับ ค่อยๆ ใช้ไปให้มันพอดี เวลากลับมาจั่งสิบ่ได้แลกคืนนะครับ ให้คิดเบิ่ง คนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ครับ ลูกหลานคนลาวนี่ประมาณเกือบ 3-4 แสนนี่ ถ้ามี MOU เขาเปิดบัญชีกับธนาคารสีเขียวนะ โอน นายจ้างโอนเป็นเงินบาทนะครับนะ บ่ได้โอนเป็นเงินกีบนะ สิเลิกใช้เงินบาทตามนโยบายเขานั่นเป็นไปบ่ได้ครับนะ แค่ข่าวลือตามโซเชียล ตามชายแดน จั่งตลาดนัดท่าอุเทน จั่งตลาดนัดอีหยังนี่ จั่งตลาดนัดช่องเม็ก หรือช่องตาอูนี่ ที่เขามาข้ามมาขายนะ ขายเงินบาททั้งนั้นแหละครับนะ บ่มีดอกคนไทยสิไปเอา สิส่วนหลายสิแลกเงินกีบหลายๆ บ่มีดอกครับ เพราะฉะนั้นน่ะ แม่ค้าลาวแฮงมักครับเงินบาทนี่ เพราะว่ายามไปซื้อสินค้าไทยเขาสิบ่ขาดทุน มีแต่เขาสิไปเอาเงินบาทไปซื้อสินค้าไทยไปขายเป็นเงินกีบ เขาแฮงบ่ได้ขาย มันขาดทุนครับ นี่ครับนะ นอกจากในเมืองลาวจริงๆ เขาก็ใช้เงินกีบแหละครับ แลกใช้เงินกีบแฮงง่าย เฮาได้เปรียบ เพราะว่าบาทหนึ่งหรือ 1,000 บาทก็ได้ประมาณ 700,000 กว่าแล้ว เผลอๆ 800,000 ครับ ในช่องใน ไอ้เข้าไปลึกๆของลาวนี่ผมเข้าไปแล้วครับ ประมาณ 50 60 50 60 หลักนี่ หรือกิโลนี่ 50 60 70 กิโลนี่ก็ใช้เงินบาทก็ได้คือเก่าครับ บ่ต้องแลกก็ได้นะครับนะ คันบ่ย้านเสียเปรียบเรทเงินน่ะ เนี่ยครับ ซื้อบักโม ซื้อหน่อไม้ ซื้อหน่อไม้ส้ม ซื้อหน่อไม้มากินนี่ก็ ซื้อกล้วยซื้อหยังนี่ก็เอาเงินบาทซื้อก็ได้ครับ คันบ่ย้านเสียเปรียบนะครับ คันบ่ว่ามันคิดยากอะ แต่ว่าคันจะได้เปรียบเขาก็เอาเงินกีบนะครับ ไปซื้อนะครับ ในเมื่อเขาไปเที่ยวประเทศเขาก็แลกเงินเขาแหละ มันจั่งบ่เสียเปรียบ เพราะว่าเงินเฮามันแข็งค่านะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยที่ไปเที่ยวสาวลาว ที่โอนเงินให้สาวลาวบ่ต้องตกใจครับ โอนได้คือเก่า เพราะว่าอาทิตย์ก่อนน่ะ เขาโอนให้ไอ้น้องผอผึ้งน่ะ กับน้องมอม้าเนี่ย หนุ่มไทยโอนให้อาทิตย์ละ 500 หรือ 1,000 ตามที่น้องเขาขอมาเนี่ย ก็โอนเงินบาทแหละครับนะ แต่หนุ่มต่างประเทศยังแปลงเป็นเงินบาทเลยครับ โอนเข้ามานะครับ บอกเพราะว่าสาวเขาเปิดบัญชีเป็นเงินบาทเด้ ที่ผมเฮ็ดหลายๆคลิปนะ สาวลาวซุมื้อทันสมัยครับ ไปเปิดกับธนาคารสีเขียวขั้นต่ำ 500 บาท ค่าเปิดบัญชีนะ แต่ผมก็บ่รู้ว่าเขาเปิดได้แบบใดครับ แต่ว่าการเปิดบัญชีไทยมันต้องมีบัตรประจำตัวของต่างด้าว แล้วก็มี MOU นะครับ แล้วก็เงินนะครับ จั่งสิเปิดได้นะครับนะ มีพาสปอร์ต อันนี้ซุมื้อนี่เขาฮิตแล้วครับ เขาเปิดรองรับหนุ่มไทยโอนให้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสูงวัยที่เฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ตอนนี้ ที่ถามผมเข้ามาอยู่ตอนนี้นะ บ่ว่าอ้ายมีมนต์ หรืออ้ายต่างๆ หรือว่าหนุ่มอยู่ภาคกลางกำลังสิเข้าไปสิ้นเดือนนี้นะครับ แลกเงินกีบน้อยๆนะครับ บ่ต้องแลกหลาย มันสิเสียเปรียบเรทเงินนะครับ ใช้เงินบาทได้คือเก่านะครับ ประชาชนคนลาวหอมปานขนมนะครับ ถึงภาครัฐเขาสิห้ามว่าห้ามใช้เงินบาท รณรงค์บ่ให้ใช้เงินบาท ห้ามบ่ได้ครับ ห้ามยาก ประชาชนคนลาวเขาบ่เอานำนะครับนะ ไอ้ความคิดน่ะมันได้ แต่หลักการปฏิบัติมันยากนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนไทยสบายใจเลยนะครับ ภูมิภาคอาเซียน บ่ว่าพม่า เขมร ลาว แม้แต่เวียดนามเนี่ยนะ เงินบาทนี่ใช้ได้ครับในประเทศเขานะครับ บ่มีปัญหานะครับนะ เขาแฮงหอม เงินบาทเขาแฮงหอม จั่งเขมรนี่บ่แลกก็ได้ คันบ่ย้านเสียเปรียบ พม่าบ่แลกก็ได้ ใช้คือเก่า ลาวแฮงคัก บ่ต้องแลกนะครับนะ ถ้าผู้ใดบ่ย้านเสียเปรียบก็ไปกัมพูชาก็แลกเงินเรียวนะครับ ไปพม่าก็แลกเงินจ๊าด ไปลาวก็แลกเงินกีบ ถ้าบ่ย้านเสียเปรียบแม่ค้าแม่ขายนะครับนะ รู้จักเบิดนะครับ เงินบาทนี่ครับนะ ประชาชนคนลาว เขมร พม่า รู้จักเงินบาทดีนะครับ โดยเฉพาะแรงงานพม่า บักหลายล้านคนมาอยู่ในไทยนี่ เก็บเงินบาทกับทองคำนะ เขาฉลาดนะครับนะ หมู่พวกเพื่อนฝูงผมถามหมดแล้วนะครับ คนลาวก็เก็บเงินบาท บัญชีเขามีแต่เงินบาทนะครับ ธนาคารสีเขียวนะ ยามพ่อแม่เขาเดือดร้อนแต่ละเดือนเขาก็ส่งไปให้นะ รักษาพยาบาลในเมืองไทยเขาบ่เอาเงินกีบนะ ส่วนหลายคนลาวมีเงินเนี่ยเขาสิมารักษาในเมืองไทยนะครับ ข้ามโขงเข้ามาในมุกดาหาร ในนครพนมนะครับนะ มารักษา เพราะว่าไทยเฮาบ่รับเงินกีบ เขาจะไปเก็บเงินกีบเฮ็ดหยังครับนะ การรักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย บ่ว่ามารักษาอยู่ขอนแก่นของแอดฝั่งต่างๆ นะครับ ที่พาคนเจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาขอนแก่นใช้เงินบาทครับ ต้องเอาประกันพร้อมนะครับนะ เพราะฉะนั้นสายบุญคือกัน สร้างไปเฮ็ดเฮือน สร้างไปต่อเติมบ้าน ต่อเติมเฮือนให้คนลาวก็เงินบาททั้งนั้นแหละครับ ฝากให้ยูทูบอะ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับนะ เงินบาทใช้ได้สบายครับ ประเทศลาวนะครับ เนี่ย ซื้อปลากดมานี่ เงินบาทก็ซื้อได้นะครับ บ่เสียเปรียบก็แลกเงินกีบนะครับ นำตลาดที่เลาะตลาดตะลีของไอ้แม็กอะ เราก็เอาเงินบาทไปแลกเงินกีบนะครับ เราย้านเราเสียเปรียบ เราก็ไปซื้อนะครับนะ เลาะตลาดตะลีก็เบิ่งคลิปนะครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยนะครับ เลาะตลาดตะลีหัวหน้าแม็กอะ เอาเงินบาทแล้วไปแลกเงินกีบ ซื้อไปสัตว์ไปปล่อยซื้อนี่ นี่แหละครับนะ เอาเงินบาทแลกคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับนะ เป็นแค่ข่าวลือ เป็นแค่แนวคิดนะครับ ว่าจะเลิกใช้เงินบาทเป็นแค่แนวคิด หลักปฏิบัติมันบ่ได้นะครับนะ หลักปฏิบัติบ่ได้จริงๆ นะครับ ตราบใดที่มีพรมแดนติดกันนะครับนะ ตราบใดที่ประชาชนคนลาววัยรุ่นหนุ่มสาวมาเฮ็ดงานในเมืองไทยนี่ เลิกใช้เงินบาทยากครับนะ ผมตอบแทนได้เลยนะครับนะ จากประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสูงวัยถามผมเข้ามาว่า เอ้ย หัวหน้าเขาบ่ใช้เงินบาทได้เฮ็ดจั่งใดไปหาสาวลาว เบิดหน้าไฮ่หน้านาที่เขาไปเล่นนำสาวลาวได้เบิดหน้าฝนนี่ ใช้ได้คือเก่าครับ บ่ต้องตกใจหนุ่มสูงวัยไทย โอนก็โอนเงินบาทแหละครับ ซุมื้อนี้มีเงินโอนหลายปานใด ผมถามว่ามีเงินโอนให้สาวลาวหลายปานใดเงินบาทเนี่ย โอนได้เลย บ่มี <laughs> บ่มีดอกหัวหน้า เจ้าสิไปแลกเงินกีบไสไปโอนน่ะ ธนาคารไทยบ่รับเด้เงินกีบโอนให้สาวลาวน่ะ รับแต่เงินบาท ขนาดดอลลาร์เขายังบ่รับโอนครับ นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่ต้องตกใจนะครับ บางคน โอ้ หัวหน้า ผมเห็นเขาลงข่าวว่าบ่รับเงินบาท เขาบ่ให้ใช้เงินบาทในประเทศลาว เป็นไปบ่ได้ครับ ผมย้ำอีกเทื่อหนึ่งเลยครับ ใช้เงินบาทนะครับ ได้สบายนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ หัวหน้า เข้าใจตรงกันนะครับ ลาวไม่มีวันจะเลิกใช้เงินบาทได้นะครับ ตราบใดที่ลูกเต้าลูกหลานคนลาวมาทำงานในเมืองไทยนะครับ